สำหรับเคสวันนี้ก็ ลูกเอาเลยข้ามไปเลย พ่อแม่ของลูกเป็นคนจีน มีลูกด้วยกัน6 คนชาย3หญิง3พ่อเป็นคนดี แต่มีปัญหากับเจ้าของงานที่พ่อทำงานด้วย
ครับ
นี่แปลกนะ
อ๋อ
พอมีปัญหาพ่อก็เลยหันมาดื่มเหล้า
อ๋อ
เมาไม้จนไม่ได้สติ
ครับ
มันแปลกนะดีใจก็ดื่ม
ครับ
เสียใจก็ดื่ม
ครับ
พอเมาก็จะตีแม่
อ๋อ
ดีใจก็ไปนรก เสียใจก็ไปนรก
ครับ
ตีพี่ทั้ง5 คนแต่ไม่ตีลูก
อ๋อ
ลูกที่นี่คือผู้ส่ง casestudy
ครับ
เพราะลูกเป็นน้องสุดท้อง ต่อมาพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคฝีที่คอ พี่สาวคนโตพูดเสมอว่าลูกโชคดี พ่อตายตอนลูกอายุ3 ขวบ ลูกเลยไม่เจอมือเท้าของพ่อ
โอ้โห ครับ
แม่เป็นอัมพาตครึ่งซีก
โอ้
ขยับตัวได้ครึ่งตัว
ครับ
ต้องให้อาหารทางสายยาง ลูกดูแลแม่แบบสุดชีวิต หมอให้อาหารวันละ3 เวลา แต่แม่ทานเก่งลูกจึงให้ทุก4 ชั่วโมง
ครับ
ทุกวันลูกต้องนอนตอน 3:30 ตื่น 7 โมงเช้าจนกระทั่งแม่สิ้นใจ
โอ้
ช่วงที่ท่านป่วยลูกเองก็สวดคาถาชินบัญชร ตอนเช้าก่อนแม่สิ้นลูกนั่งสับประงก เห็นหุ่นขี้ผึ้งตัวหนึ่งถูกมัดด้วยด้ายสายสิญจน์
ครับโอ้
คงฝันไหมเนี่ย
ครับ
พอนั่งสับประงกเนี่ย
ครับ
ฝันไหม
ครับ
ลูกคิดว่าต้องมีใครมาทำอะไรกับแม่ จึงลุกขึ้นสวดมนต์ทุกบทที่รู้จัก
โอ้
และขออุทิศส่วนบุญให้แม่หมดให้แม่ไปดีและหลุดจากมีดดาบคาถาอาคม
ครับ
ขณะใกล้หมดลมลูกบอกแม่ว่าแม่เป็นคนดีต้องไปสวรรค์ ไม่นานแม่ก็สิ้นลมโดยสงบสะอาด ใบหน้าท่านยิ้มแย้ม คือพอละโลกใบหน้าท่านยิ้ม
ครับ
ก่อนจะเผา ได้เปิดโลงมาดู ยังเห็นรอยยิ้มแจ่มใสประทับตาประทับใจอยู่เสมอ
อ๋อ ครับ
ลูกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญด้วยกันในวันสลายร่างคุณยาย ได้ช่วยกันเป็นผู้นำรถจัดรถมา15 คัน
โอ้
บอกบุญอะไรเพื่อนคนนี้ก็จะทำหมดทุกบุญ
ครับ
และจะมาวัดเฉพาะงานบุญใหญ่เพราะทางบ้านเขาไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ยังมาช่วยลูกทำหน้าที่ เขาได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมภายใน1 เดือน
ครับ
ที่ทราบข่าวว่าเป็นเนื้อร้ายนี้พอทราบข่าวเป็นเนื้อร้าย1 เดือนนั้นก็ละโลกเลย
ครับ
เขารักบุญทำบุญมาทุกบุญ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลูกได้ไปเยี่ยมและบอกให้เธอ นึกถึงหลวงปู่คุณยาย
ครับ
เธอก็พยายามยกมือพนม ลูกบอกให้ไปอยู่ชั้นดุสิตบุรี
<laughs>
แต่เธอบอกว่าขออยู่แค่ชั้นที่ 3สักพักก็หมดลมอย่างสงบ
ครับ ครับ
ดีเหมือนกันนะมีที่ต่อรองได้ฮะ บอกให้ไปชั้น4ไม่เอาเอาไปแค่ชั้น3
ครับ
ลูกได้รับหลาน3คน ที่ พ่อกับแม่เขาเลิกกันเอามาเลี้ยงเอาไว้
ครับ
ต่อมา หลานคนเล็กตกน้ำตายตอนอายุ11 ปี
ครับ
หลานคนโตถูกรถชนตาย
โอ้
ตอนอายุ16หลานสาวที่เหลืออยู่คนเดียวก็หนีออกไปโอ้โห
โอ้ โอ้โห
หมดกังวลเลย
ครับ โอ้โห
หนีไปหมด
ครับ
คำถามก็พ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ แม่ของลูกตายแล้วไปไหนทำไมตอนตายจึงยิ้มสวย
ครับ
ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงต้องมานั่งเลี้ยงหลานทำไมหลานต้องจากไปทั้ง3คน
ครับ
หลานจากไปก็เพราะเขามีแบบวิบากกรรมของเขาจ้า แล้วเราก็ ปลอดกังวล ที่เลี้ยงหลานก็เพราะว่าสงสารหลาน
ครับ
เลยเอามาเลี้ยง เพื่อนลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ ทำไมลูกจึงถูกพี่ชายทุบตี ลูกจะหมดหนี้สินและหมดกรรมเมื่อไหร่ หมดหนี้สินตอนที่ใช้เขาหมดนั่นแหละ แหมไม่น่าถามเลย หมดกรรมเมื่อไหร่ หมดกิเลสก็หมดกรรม
ครับ
หมดกรรมก็หมดวิบาก
ครับ
ก็หมดกิเลสแหละถึงจะหมดกรรมเขาถามว่างี้ เหมือนนาโอมิถามแม่เขาฝากมาถามว่า หลวงพ่อขาแม่ถามว่าเมื่อไหร่แม่จะรวย
อืม
แม่จะรวยตอนที่แม่มีเงินเยอะๆ
ครับ
นาโอมิบอกหนูงงเลย สาวน้อย5 ขวบ พ่อตายแล้วอายุ45 ปีด้วยฝีที่คอ
ครับ
ตายแล้วก็ดิ่งไปมหานรกขุม5ทันทีด้วยกรรมดื่มสุรา
ครับ
กำลังโดนนายนิรยาบาลรุมกันจับกรอกน้ำกรดสีดำอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในขุมนี้อีกยาวนานมาก
ครับ
นานทีเดียวนะลูกนะ 6,000 กว่าล้านล้านปีมนุษย์
ครับ
ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีตเคยด่าว่าบิดามารดา
อ๋อ
เลยเป็นฝีที่คอ
ครับ
และก่อกรรมดื่มสุราในปัจจุบันด้วย ทั้งสองกรรมมารวมกันจึงทำให้อายุสั้น
ครับ
ต้องทำบุญทุกบุญ และปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย จึงจะไปช่วยพ่อได้ อย่างที่คุณยายอาจารย์ไปช่วยพ่อล่ะจ้า
ครับ
แม่ตายแล้วยิ้มสวย เพราะแม่เห็นคตินิมิตของตัวเอง
อ๋อ
ท่านเห็นตอนใกล้จะตาย
ครับ
ท่านเลยยิ้ม ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา
อ๋อ
มีวิมานเป็นทองสวยงาม
ครับ
จำได้ไหมอากาศเทวา
ครับ
มีวิมานสูงกว่าพื้นโลก1 โยชน์ 16 กิโล
โยชน์ครับ ครับ
แม่ตายเพราะหมดอายุไข ไม่ได้โดนคุณไสยอย่างที่คิด
ครับ
คุณไสยอย่างที่คิด คุณไสยนี่ อย่าไปสนใจนะลูกนะ ทำคุณน่ะ ให้ใสๆเนี่ย
ครับอืม
ใจใสๆและคุณจะใส
ครับ
ความใสนั้นจะมีคุณสำหรับคุณนั่นแหละ
อืม
เรายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ต้องไป
ครับ
ระลึกนึกถึงเรื่องนั้นเลย นะจ๊ะ ที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน
โอ้
เพราะกรรมที่เคยไปสนับสนุนให้คนกินเหล้าทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่น แจกเหล้าเขามั่ง
ครับ
ซื้อเหล้าให้บ้าง
ครับ
ทำกับแกล้มให้บ้าง เศษกรรมนี้ก็ทำให้เจอแต่คนขี้เมา
โอ้
คนเมาเหล้าขาดสติ
ครับ
เจอทั้งพ่อขี้เมาพี่ขี้เมา
อืม
เพื่อนขี้เมา
โอ้
คนเมาเหล้าและขาดสติจะทำบาปอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ
ครับ
ส่วนเพื่อนเห็นคตินิมิตของตัวเอง เห็นบริวารมารอรับ
ครับ
นำราชรถมา บุญในตัวก็บอกว่าไปอยู่ได้แค่ชั้นสามคือชั้นยามา
โอ้
เพราะฉะนั้น จะไปบอกให้เขาไปดุสิตเนี่ยเขารู้ตัวเขา
อ๋อ
บุญในตัวเขาสอนเขา
ครับ
ที่เป็นมะเร็งที่เต้านมก็เพราะกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตจ้า นี่ก็ casestudy ย่อๆสำหรับวันนี้